สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาวมือเบสทุกท่านนะครับ ผม Bass cover by noon นะครับ พี่อึ่งนะครับ มีน้องๆถามมานะครับว่าพี่อึ่งครับ พี่นูนครับ 12 Bar Blues เล่นยังไงนะครับ 12 Bar Blues มันคือพื้นฐานก็คือ 12 บาร์นะครับ 12 บาร์ก็เป็นแบบนี้ ก็คือ eight note นะครับ ก็คือเขบ็ต1ชั้นนั่นเอง 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7 และ 8 และ 1 นะครับ eight note เสร็จแล้ว 12 Bar Blues ก็เป็น 3 พยางค์นะครับ จากเขบ็ต1ชั้นกลายเป็น 3 พยางค์นะครับ เดี๋ยวขอกดปึ๊บ ครับประมาณนี้นะครับ ลองฝึกกันดูฝึกจากช้าๆนะครับ ก็ลองไปฝึกกันดูไม่ยากครับ มันก็มี 3 คอร์ด มี A มี D มี G หรือจะ G ก็ได้ G C D ก็ได้นะครับ ง่ายมากเลยนะครับลองดูลองไปฝึกกันดูแล้วกัน ทีนี้จะเล่นไปพร้อมจังหวะกลองแล้วผมจะไหลไปเรื่อยๆว่ามันเดินไปทางไหนได้บ้างนะครับก็อาจจะเพี้ยนบ้างก็ลองดูนะกันนะฮะ มั่วหายเลย